ครับผมวันนี้ สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศตอนนี้ช่วงประมาณ ร่วมๆสามทุ่มครับ จะมาเล่าเหตุการณ์ ประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองที่ เคยประสบพบเจอกับผีกองกอยนะครับ หรือ ทางบ้านอีสานบ้านผมบาก บางจังหวัด อาจจะเรียกว่า ผีเป้าก็ได้ครับผมแต่ผมจะ คุ้นในนามของว่าผีเป้ามากกว่า แต่ว่า ผีกองกอย รวมที่คนรู้จักครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็คือ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมครับเนื่องจากว่า เป็นประสบการณ์จริง ที่ผมเคยประสบพบมา ในสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กครับ คือผมปัจจุบันนี้อายุ ย่างห้าสิบสามปีเต็มครับ เกิด ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ บ้านยะนางตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ก็ต้องถามว่าคนที่อายุห้าสิบ ปีขึ้นเนี่ย เขาจะต้องเจอประสบพบเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นสิ่ง ลี้ลับสิ่งที่โลกสมัยใหม่ อาจจะเป็นบุคคลร่วมสมัยครับ แต่คลิปนี้ก็คือ บอกให้ผู้ ผู้ชมทุกท่านคือใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมบางคนอาจจะไม่เชื่อ บางคนถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวผม อาจจะเชื่อในเรื่องพวกนี้เพราะว่า เคยประสบพบเจอมาด้วยกับตัวเองเนื่องจากว่าผม ด้วยในวัยเด็กครับ เป็นคนที่ชื่นชอบในการ ปักเบ็ด ตามไร่นา เวลาเลิกเรียนอยากให้เจอเสาร์อาทิตย์ประจำนะครับหนึ่งวันศุกร์ สมัยก่อนผมก็จะใช้วิธี นึกถึงถ่านแก๊สนะครับ โลละสองบาทสมัยก่อนนั้น ถ่านแก๊ส เอาแก๊สใส่ข้างในแล้วก็หมุน ข้างบนก็จะมีน้ำหยดติ๋ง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 เพื่อจะให้ หยดใส่แก๊สแก๊สในที่นี้คือแก๊สที่เราไปบ่มกล้วยนั่นแหละครับ เด็กสมัยใหม่อาจจะ ไม่เคยเห็น ไฟตาสมัยก่อนก็ จะเป็นท่อท่อส่งแก๊ส มาใส่ตรงนี้เราก็จะมาจุดไฟ พุ่งเข้าไปเป็นแหลมๆไฟก็ไม่ถึงกับว่าสว่างมากครับเพียงแต่ว่า ไอ้ นูนไอ้ไฟของ ตาไฟแก๊สอ่ะมันจะเป็นนูนๆเขาเรียกว่าเลน สั้นเว้ายาวนูนนะครับ หรือ ถ้ายุคตอนนั้นจริงๆยุคสมัยเด็กจริงๆก็ใช้ ตะเกียง ตะเกียงน้ำมันก๊าซครับโดยใช้ ไม้ไผ่เป็นด้ามมัน กระบอกช่องไฟมันก็จะใช้วิธีกระป๋อง กระป๋องนมเรานี่นะครับผม ใช้วิธีเจาะรูแล้วก็มัดติดกับไม้ไผ่เป็นขาตั้ง เอาตะเกียงยัดใส่ด้านล่างแล้วก็จุดเพื่อที่จะให้เป็นคบเขาเรียกว่าคบส่องนี่ผมก็เคยใช้วิธีไปปักเบ็ดตอนเด็กนะครับใช้วิธีนี้แหละ แต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าอันนี้ก็คือเกิดขึ้นเมื่อสมัยผมตอนอายุประมาณน่าจะสิบขวบได้ครับ น่าจะประมาณป สี่ ซึ่งตอนนั้นบ้านผมยังไม่มีไฟฟ้าเข้าครับยังไม่มีสื่อสารไม่มีสื่ออินเทอร์เน็ตไม่มีทีวีดูถือว่าไม่มีไฟฟ้าเข้าก็คนเกิดในยุคนั้นก็ถือว่าอายุเยอะพอสมควรครับ เริ่มเรื่องเลยนะครับผมเริ่มจากที่ทุกๆวันศุกร์ผมจะไปหาเขียดหรือหาไส้เดือนไว้เป็นเหยื่อสำหรับปักเบ็ด ปกติก็จะใช้ไฟนี่แหละครับ ไปหาเขียดก็จะใส่ใส่ตะข้องไว้แล้วก็เอาหญ้าใส่ข้างในนึกออกไหมครับเหตุที่เอาหญ้าใส่ข้างในคือไม่ให้เขียดตายเพื่อให้มีความชุ่มชื้นหญ้าที่ควายกินนี่แหละครับสาวสาวสาวแล้วก็เอามาใส่ตะข้องเราส่องไฟหากบหาเขียดเขียดก็ประมาณตัวนี้ก้อยเนี่ยเราเอาไปเป็นเหยื่อเหยื่อปักเบ็ดหรือถ้าไม่เหยื่อไม่พอจริงๆเราก็ไปหาขุดไส้เดือนขุดไส้เดือนก็จะใช้วิธีผ่ากระป๋องเชือกห้อยแล้วเอาดินใส่แล้วก็สะพายนี่ครับโอ้พอนึกถึงสมัยเด็กนี่บางทีอยากกลับไปเป็นเด็กครับเหตุการณ์วันนั้นคือผมไปด้วยกันสามคนมีผมแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนี้ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอายุเท่ากันนามสกุลเดียวกันแล้วก็มีพี่คนหนึ่งพี่คนนั้นก็คือเป็นพี่ชายของด้วยกันนี่แหละครับอายุเขาห่างผมก็ประมาณสักสี่ปีได้ผมกับคนเนี้ยอายุเท่ากันสิบขวบสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่แสดงว่าเขาอายุน่าจะมสองเหตุการณ์วันนั้นคือเราไปปักเบ็ดด้วยกันสามวันสามคืนนะครับไม่กลับบ้านตั้งแต่วันศุกร์บอกซึ่งสมัยก่อนเวลาไปปักเบ็ดไม่มีสื่อวิทยุสื่อสารติดต่อลูกได้ว่าหนึ่งกลัวลูกไปจมน้ำตายส่วนมากคนจะกลัวลูกไปจมน้ำตาย เหตุที่ไม่กลับบ้านเพราะหนึ่งอยากได้ปลาเยอะๆครับ แล้วก็มีความสุขไหนๆก็ มันเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับก็นอนยาวเลยในทุ่งนานั่น เหตุการณ์วันนั้นในทุ่งนา เราไปปักเบ็ดด้วยกันสามคนนะครับก็จะมีเบ็ดอยู่ประมาณสัก ร้อยหลังก็เรียกว่าร้อยหลัง เบ็ดที่ จะเอารูปให้ดูนะครับผม นี่คือสภาพของการ ไปปักเบ็ดในทุ่งนาก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะใช้ เบ็ดเสียบตามคันนาเพื่อจะให้ได้ ปลานะครับ ตอนสมัยเด็กๆถ้าคน อยู่ภาคอีสาน ผมคิดว่าทุกคนอาจจะนึกถึงภาพ เหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็อยากจะสื่อให้ถึงคนที่ไปทำงานต่างประเทศให้นึกถึง วิถีอีสานเราไปหาปลา ในทุ่งนาแบบนี้ครับ จะเป็นภาพที่ ผมชอบ เป็นชีวิตจิตใจในสมัยนั้นคือไปปักเบ็ดหนึ่งจะได้ ถ้าเป็นกลางวันได้ปลาหมอครับเนื่องจากว่าเป็นเหยื่อไส้เดือนถ้าเป็น กลางคืนจะได้ปลาช่อน เพราะว่าเป็นเหยื่อเขียด ที่เรา ส่องเอาตามคันนานี่แหละครับ เหตุการณ์วันนั้นที่เราไม่ได้กลับบ้านเพราะ หนึ่งอย่างที่บอกเกริ่นแรกๆว่าอยากได้ปลาเยอะ แล้วเราก็ อาศัย วิถีชีวิตแบบไหนที่เรา สมัยเด็กไม่กลับบ้านก็คือหนึ่ง หามะพร้าว หามะพร้าวกินครับหา พวก ถั่วฝักยาวหาพวก แตงกวาที่เขาปลูกตาม คันนาหรือปลูกตามห้างนาเขานั่นแหละครับ ส่วนมากก็ วิถีชีวิตชนบทในห้างนาก็จะมีพวก น้ำปลาพริกป่นเกลือ เพียงแต่ว่าเราต้องหา หาไฟไปก่อ บางทีก็ใช้วิธี ย่างปลาใส่เกลือที่เราหาได้นั่นแหละครับ วิธีการย่างปลาตอนนั้นก็ ก่อไฟใต้ถุนง่ายๆครับผม สภาพเถียงนาหรือสภาพของห้างนา สมัยก่อนที่เราไปอยู่ก็มีสภาพคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าหลังเล็กแต่ว่าน่าจะโทรมกว่านี้เยอะครับ มี มีปิดด้านข้างแล้วก็มีระเบียงมี ทำชาน บางทีก็คล้ายๆรูปนี้ครับ ที่เราไปอยู่ในคืนนั้นแต่ว่า ในช่วงนั้น เป็นช่วง หน้าน้ำแล้วครับ ข้าวชาวบ้านปลูกในตอนนั้นเขียวชอุ่ม ในบริเวณข้างๆมีลำคลอง มีปลาฮุบตอนกลางคืนตามท้องไร่ท้องนานะครับ แล้วก็คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายครับ คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายครับ เป็นคืนสิบห้าค่ำ ซึ่งอากาศหนาวเย็นอยู่ในช่วงประมาณสักเดือนปลายปลายเดือนธันวาคม ในช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนี้ ดวงจันทร์สว่างไสวไปทั่วบริเวณ เรามองเห็นยอดข้าว มองเห็นอะไรคลุมๆ เห็นเสียงกบเขียดร้องไปทั่วบริเวณนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับที่เราได้เจอเจอเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นครับ ในระหว่างหัวค่ำพวกเราสามคนในวัยเด็กอายุแค่สิบขวบครับ เราได้ก่อไฟไว้ใต้ถุนที่เรานอนนะครับ หนึ่งก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย สองให้แสงสว่าง แล้วก็เป็นการไล่ยุงไปในตัวครับ แต่ว่าดึกๆเที่ยงคืน การเป็นเด็กก็อาจจะเป็นนอนขี้เซาก็ไม่สามารถที่จะมาก่อไฟ เอาเชื้อฟืนใส่ไฟได้ตลอดเวลาครับ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันคืนนั้นก็เกิดขึ้นกับพวกเราตอนประมาณร่วมๆเที่ยงคืนในคืน ครับเหตุการณ์วันนั้นในระหว่างที่เรานอนหลับอยู่นะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือหูผมอะได้ยินเสียงที่เราปักเบ็ดไว้นะครับ มันจะเป็นกระต๊อบข้างนาที่เราอยู่ บริเวณโดยรอบจะเป็นนานาข้าวกำลังออกรวง แล้วก็มีปลาเยอะ แล้วก็ในลำคลอง บางทีมันจะมีลำคลองไหลผ่าน ตามนาด้วย สิ่งที่หูผมแว่วได้ยินตอนนั้นก็คือ ในสมัยเด็กคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าผีเป้า ระวังผีเป้าจะมากินตับเขาว่า ระวังผีกองกอย ถ้าเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาภาษาภาพรวมเขาบอกว่าผีกองกอยนะครับ ในระหว่างที่ผมนอนหลับเงียงหูอยู่นี้ อายุสิบขวบนะครับ ได้ยินเสียงเท้าเดินช็อกช็อกเหมือนเหมือนเดินขาเดียว แล้วก็เสียงร้องมาเรื่อยๆก๊อกก๊อกกองกอย แต่ตอนนั้นผมไม่รู้สึกว่าเขาจะร้องกองกอยนะครับ แต่ว่าพอพอมาโตอีกทีเออหรือเขาจะร้องกองกอย เหมือนกับไก่แต่ละประเทศขันไม่เหมือนกัน ทั้งที่เราได้ยินเหมือนกัน คางจิ้งไอ้ตุ๊กแกแต่ละประเทศร้องไม่เหมือนกัน แล้วแต่หูคนได้ยินนะครับ อย่างบ้านเราก็ตุ๊กแกตุ๊กแก บ้านผมเรียกตับแก่ตับแก่ ฝรั่งเรียกเคโกเคโกเห็นไหมครับแล้วแต่หูเรา แต่หูผมตอนนั้นก็ ก็คิดว่ามันเลยร้องประมาณสัก ก็ก็ก็ก้อยนะแต่ว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นคำว่าร้องกองกอยกองกอยมากกว่า เนี่ยหูมาใกล้ๆใกล้ผมก็คิดว่าเอาแล้ว ถ้าเป็นคนมาตอนเนี้ย ก็ต้องเป็นคนที่ เป็นผู้สูงอายุอาจจะเป็นวันสักวัยสัก สี่สิบห้าสิบ มาท้องไร่ท้องนาแต่คิดไปอีกทีหนึ่ง คนเฒ่าคนแก่เวลาเขาไม่ไร่ไม่นาเขาไม่น่าจะมาร้องพูดแบบ ก้องก้อยก้องก้อยตาม ตามคันนามาเรื่อยๆตามตามลำห้วยใกล้ๆเพราะว่าผมสังเกตว่า ลำห้วยมันจะโค้งเข้ามา หาตัวที่ผมอยู่ หาเถียงนาที่เรานอนนี่แหละครับ มันจะโค้งมาเรื่อยๆ ผมเงียหูอยู่ประมาณสัก สองสามนาที เสียงเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงเท้าเขาเนี่ยเหยียบหญ้านะครับดังสับ สับสับ สลับกับเสียงเขาก้องก้อย ก้องก้อยก้องก้อยไปเรื่อยๆในใจในคิดตอนนั้นปุ๊บเอาละ เรานี่เป็นเด็กเราก็ไม่กล้าปลุกเพื่อนสองคนที่นอนอยู่ ผมก็คิดว่าที่ผมได้ยินคนเดียวต่างคนต่างเงียบนะครับ ผมก็ไม่กล้าปลุกเพื่อนหนึ่งครั้นจะลุกขึ้นมาพูดพลาดก็ กลัวผีฆ่าเราในสมัยเด็กก็คือมีความกลัวว่า ผีจะทำร้ายชีวิตเรา แต่ในระหว่างที่มาเรื่อยๆเนี่ย ตรงที่เรานอนเถียงนานะครับเถียงนาก็จะเป็นฟาก เป็นฟากไม้ไผ่ที่ ห่างๆแบบนี้ ซึ่งเราสามารถมอง มองทะลุฟากไปได้อย่างนี้เราลานอนนะครับ เชื่อไหมครับว่า ในระหว่างที่ ผีตนนั้นเดินเข้ามาหาเราเนี่ย ตรงผมที่ผมนอนอยู่ข้างบนเนี่ยเดินผ่านมาข้างล่างเนี่ย ด้วยความเยือกเย็น ผ้าห่มที่ตามไปวันนั้นก็คือมีแค่ผ้าขาวม้ามัด มัดหัวมัดท้ายแล้วก็เอาเท้าเหยียบยัน แล้วก็คลุมไว้แค่นี้เพื่อไม่ให้ยุงกัด ในระหว่างที่ผีกองกอยที่ผมคิดว่าเป็นนั้นนะครับ กองกอยกองกอยเดินรถ ผมนอนอยู่อย่างนี้นะครับ เขาลอดผ่านตรงที่ผมนอนอยู่ ผมเองก็ไม่กล้าพูดอย่างนี้ผมกลัวแบบ ตอนแรกนึกว่าเขาจะ เอามือพุ่งขึ้นมา จิ้มตรงเอวเรา แต่หาไม่ครับ เขาก็เดินผ่านมา ไปอยู่ตรงระเบียงชาน ในระหว่างที่ผมนอนนะครับอยู่ตรงระเบียงชานเนี่ย ผมจะนอนเหยียดขาแบบนี้ ผีตอนนั้น ตอนแรกผมเอ้ยเกิดเกิดเขา เดินขึ้นมาหาเรามันจะเป็นสองสองระดับครับ เหมือนชานบ้านก็คือ คือระดับ เล็ก เราส่วนที่เรานอนก็คือ ก้าวขามีมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ในระหว่างนั้นผมก็ ผมเงี่ยตาแบบนี้ครับ เหมือนจะ มันเป็นคืนเดือนหงายที่มองเห็นไอ้ตัวนั้นเงาลางๆสภาพตอนนั้น เหมือนเป็นหิ่งห้อย ดวงวุ้งวักวุ้งวักวุ้งวักวักวัก ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณ สามถึงสี่นาทีนะครับผมจะเอาภาพ ภาพ ประกอบเหตุการณ์ให้ดูครับ นี่คือเป็นภาพที่เราค้นหามาได้นะครับใน ขอบคุณภาพที่สามารถลงใน ช่องนะครับ เขาบอกว่าภาพแบบนี้ก็คือภาพผีกองกอย แต่ภาพที่ผมเห็นก็คล้ายๆกับรูปนี้ครับ เป็นแบบ เป็นเงาลางๆดำๆยืนนิ่งๆพร้อมที่จะกระโจนเข้ามาหาผมอยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนั้นผม นิ่งแบบ ใจหายใจคว่ำพอสมควรครับ ก็จะคล้ายๆรูปประมาณนี้ครับผม นี่คือเอาภาพจากขอบคุณภาพจาก อินเทอร์เน็ตนะครับที่ให้มาประกอบในการพูดคุย ในการเล่าเรื่องครั้งนี้ครับ ในระหว่างที่เราได้ ประจันหน้าจ้องหน้ากันนะครับผมเองในวัยสิบขวบ ตอนนั้นก็ถือว่า ไม่ถือว่าได้กลัวนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า อยากจะปลุกเพื่อนสองคน แต่ทำไมเขารู้สึก ต่างคนต่างนอนนิ่งครั้นผมจะ ลุกขึ้นมาพูดพลาดหนึ่งเราไม่มีอะไรสักอย่าง ไม่มีมีดไม่มี คาถาวิชาอาคมเนื่องจากว่าไปเป็นเด็กสิบขวบครับ ผมก็กล่าวว่า ถ้าผีตัวนั้นพุ่งเข้ามาหาผมเรื่อยๆผมก็ จะพยายามที่ลุกขึ้นร้องตะโกน ให้มันตกใจครับแต่ทีนี้ ต่างคนต่างนิ่ง ประจันหน้ากันอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่นาทีและแล้ว เขาก็ ค่อยๆหายไปจากเขาเดินหนีจาก เถียงนาที่ผมนอนอยู่ แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆจะก้องก้อยก้องก้อยเหมือน เหมือนไปหากินปลาที่เรา ปักเบ็ดไว้ที่ติดเบ็ดเราครับ เขาบอกว่า คนเดินป่าหรือคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน จะเชื่อเรื่องพวกผีกองกอยบางคนก็ บอกว่าเป็นผีโพง ผีกองกอย บาง ตามพื้นที่ตามแต่ละแห่งเขาเรียกว่า ผีเป้า แต่บ้านผมเรียกผีเป้าแล้วกันครับ คือเป็นผีที่หากินของดิบ แต่บางคนในพานเดินป่าเขาบอกว่าผีประเภทนี้คือ เป็นผีดูดเลือดเช่นเวลานอน นอนในป่า อย่าเอาหัวแม่เท้าเช่นเราต้องใส่ถุงเท้านอนครับ หัวแม่เท้า เขาบอกว่าบางตำนานเขาบอกว่า ผีประเภทนี้จะชอบดูดนิ้วเท้าเรา เพื่อให้เลือดหมดตัวไป เขาเลยต้องให้ นอนให้หัวแม่เท้าชิดกันหัวแม่เท้าหัวแม่เท้าตีนนะครับให้ชิดกัน อย่าให้โผล่แบบนี้ เขาบอกว่าจะโดน ผีกองกอยดูดเลือดนะครับวิธีแก้เคล็ด ที่ได้ไปศึกษาไป สอบถามคนเฒ่าคนแก่มา บางครั้ง ถ้าผมเสียชีวิตไปก็เรื่องแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่าขานไป ให้ลูกได้หลานให้ได้เห็นได้ฟังเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับผมถึงบอกว่าคลิปนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมครับ เป็นเหตุการณ์ที่ เจอกับตัวเองนะครับนี่คือ เป็นเรื่องจริงที่ บางคนอาจจะไม่เชื่อครับแต่ว่าบางคนถ้าเคยเห็นด้วยตัวเองอาจจะเชื่อเรื่องนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวนานพอสมควรนะครับสำหรับเล่าเรื่อง เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องประสบการณ์ต่างๆที่ผม ได้เจอเหตุการณ์ตามสถานที่ต่างๆส่วนมากก็จะเป็นวัยเด็กนะครับ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง อาจจะ เล่าติดๆขัดๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราจากประสบการณ์จริง ขอให้ทุกคนได้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดกดปุ่มขอบคุณใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปตลอดไปครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ